ถัดไปจากดาวกระจายพิษณุโลกนะครับ อนัตตากับนเมโสอัตตาต่างกันอย่างไรครับ
อนัตตา <coughs> อนัตตาใช้กับ สิ่งที่ <coughs> มีการเกิดปรากฏเนี่ยพุทธเจ้าดูการไล่ลำดับนะ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตาใช่ไหม นั้น ทุกขังจะเห็นได้เพราะอะไรเพราะเห็นอนิจจัง นะ อนัตตาจะเห็นได้เพราะอะไรเพราะเห็นทุกขังนะ พอทุกความดับปั๊บเนี่ยก็จะเริ่มเห็นอนัตตา <coughs> เมื่อเห็นอนัตตาแล้วเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าก็จะเกิดปัญญาว่า เนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา นั้นเมื่อสิ่งสิ่งหนึ่ง กระดาษผืนเนี้ย เป็นอนัตตาเพราะมันแปรเปลี่ยนได้เปื่อยได้ ดับหายไปได้ ความมีกระดาษอันนี้มีมาชั่วคราวไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปีก็จะหายไป สิ่งใดที่มีขึ้นเสื่อมหายไปถูกเรียกว่าอนัตตานะพุทธเจ้าจึงบอกว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตาเพียบเลยเป็นร้อยพระสูตรใช่ไหมยกตัวอย่างอันเดียวรูปนะ เพราะอะไรรูปเสื่อม ดับ เป็นอนัตตาเมื่อเป็นอนัตตาสิ่งนั้น พระองค์บอกว่านั่นไม่ใช่ของเรา คือนั่นน่ะนั่นน่ะสิ่งที่เราสังเกตนั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ ตัวตนนะนเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ใช้คำนี้เพราะว่าสิ่งนี้มีเกิดปรากฏ แต่เวลาไปที่นิพพานนะ เวลาไปที่นิพพาน พุทธเจ้าจะไม่ได้ใช้นเมโสอัตตา เพราะว่าถ้าใช้นเมโสอัตตาไม่ได้เพราะว่า มีตัวตนมีเกิดปรากฏพุทธเจ้าจะใช้คำว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรา นะ ใช้สองตัวนี้แต่ตัดนเมโสอัตตาไปตัวหนึ่งเห็นนะ พุทธเจ้าคมมากทุกคำเลยไม่หลุดแม้แต่นิดเดียว และพระองค์ก็ ปรับไปใช้ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงคือไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน นะก็คือเป็นเรานั่นเองไม่สำคัญมั่นหมายว่านิพพานของเราก็คือ ไปเหมือนกับเนตังมะมะเห็นไหมว่าของเรากับว่าเป็นเราก็เป็นเนตังมะมะเนโสมัสมิแต่ไม่มีนะเมโสอัตตาเห็นนะ นี่หลุดไปหนึ่งตัวหลุดเพราะอะไรเพราะว่าคำว่าอัตตาจะใช้สำหรับสิ่งที่มีอุปาโทปัญญายติเกิดปรากฏเสื่อม และดับใช่ไหม แต่นิพพานเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่มีดับไม่มีตัวตนไม่มีอ่ะตัวไม่มีให้เรียกว่าตัวแล้วจะบอกว่า ตัวเราได้ยังไงหรือว่านั่นไม่ใช่ตัวได้ยังไงนะนั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะตัวมันไม่ใช่ตัวตน จึงเรียกตัวตนไม่ได้ เรียกอัตตาไม่ได้เพราะเกิดไม่ปรากฏไม่มีบัญญัติอะไรไปเรียกบัญญัติจะมีได้เพราะเกิดปรากฏ จึงบัญญัติมาได้ นะต้องมีสักจุดหนึ่งปลายเข็มหยดน้ำมันนิดหนึ่งถึงจะเรียกมันได้ไม่มีเกิดปรากฏจะเรียกอะไรมันได้นิพพานจึงบัญญัติอะไรไม่ได้ นะเพราะเกิดมันไม่ปรากฏนะการบัญญัติมีขึ้นเพราะวิญญาณกับนามรูป นะมีขึ้นอยู่ในระบบของขันธ์ห้า การบัญญัติจึงมีขึ้นมาได้ นะปัญญัตินะบัญญัติภายใต้วิญญาณกับนามรูปไม่มีนามรูปแล้วบัญญัติอะไรไม่ได้ นะ นั้นพระองค์จึงไม่ได้ใช้นเมโสอัตตา นะในการพิจารณาเพื่อปล่อยวางนิพพานที่พระเจ้าบอกพระอรหันต์ขีณาสพกับพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานในนิพพานโดยความเป็นนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายว่านิพพานของเราและไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานห้าแง่มุมห้านัยยะ สี่นัยยะแรกคือปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง นะ ซึ่งถ้าดึงตัวนี้มาเป็นปฏิปทาโดดๆของมัน ผู้เจ้าจะบอกว่า ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งขันธ์ธาตุอายตนะใดๆไม่สำคัญมั่นหมายในขันธ์ธาตุอายตนะใดๆไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะใดๆไม่สำคัญมั่นหมายขันธ์ธาตุอายตนะใดๆว่าของเรา นี่จากนั้นก็เปลี่ยนคำว่าขันธ์ธาตุอายตนะใดๆเป็นนิพพาน นะ และปฏิปทาตัวนี้ใช้ได้ทั้งขันธ์ห้าแล้วก็ใช้ได้ทั้งนิพพาน ใช้ได้ทั้งสองอันนะ แต่ส่วนตัว เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาตัวนี้ <coughs> ใช้กับขันธ์ห้าได้ทั้งหมดแต่พอใช้กับนิพพานปุ๊บผู้เจ้าหาย ไปหนึ่งคำคือนะเมโสตาหายไปเห็นนะสุดยอดนะ ผู้เจ้าไม่หลุดเลยแม้แต่คำเดียวนะ <laughs> นี่คือความสอดรับกัน14ผู้เจ้าใช้คำว่าอนัตตาและนะเมโสตาอธิบายสิ่งใดบ้างนะ อ๋อ ไปดูคีพระสูตรอนัตตาสิกับนะเมโสอัตตาเนี่ยนะ ใช้อธิบายกับขันธ์ห้าใช้อธิบายกับขันธ์ห้า ปฏิปทาที่มีนะเมโสอัตตาคือเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาผู้เจ้าเรียกมันว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ ซึ่งใช้พิจารณาได้ตั้งแต่ขันธ์ห้า นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ ได้ทั้งหมดนะอนัตตาก็เหมือนกัน ใช้พิจารณากับขันธ์ห้า นั้นจะไม่มีอนัตตาหรือนะเมโสอัตตาเข้าไปอยู่ใน เรื่องของนิพพาน นะ ไปดูตัวอย่างเอาละกัน